FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดาจะพาไปตามพ่อหูพ่อหูงวดที่แล้วให้67ตรงๆ งวดนี้ฝันต่องวด ว่ามีคนมาห้องบอกว่าเลขออกแล้วออกแล้วมีสองคู่พี่น้อง รับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่มื้อนั้นก็ยังว่าเอ้าแป้งได้ไปนิมนต์นั่นหลวงตาหนามาอยู่ติ
บ่เด้อ
กูว่าแล้วเนาะแป้งเลยพาแป้งไปอันเติมเงินขณะมื้อนั้นเน็ตก็เล่นบ่ได้ยาย อันอิหยังก่อน
มัน
จับจี้อัน
ไล่สดบ่ได้เลย
นั่น มาไล่สดก็บ่ได้บัดมาหากันพี่
จ้ะ
จังได้
ไล่สดข่อยก็เลยบอกปู่เอ้ยย่าเอ้ยให้ข่อยไล่เด้อมันบ่มีเน็ตเลยบ่มีสัญญาณเน็ตเลย
บ่มีเน็ตบ่มีหยังจนได้ไปเติมเงิน
อืม
ให้เด็กน้อยสมัครเน็ตให้เนาะ
กินข้าวกับหยังล่ะอยู่อันคุยอยู่น่ะ
เวลาวันนี้หลานจุดธูปบอกเพิ่นว่าอย่าหัวซ่าอย่าหัวซ่าลูกหลานเด้อลูกหลานบ่ฮู้ลูกหลานก็ว่าไปซื่อหลานก็จังเศร้าขนจริงลูกเศร้าซุมื้อนี่
ลาบ ลาบหมู
<laughs> โอ้ยอีหลีเด้ล่ะเพราะว่าหลานเคยฮู้ประวัตินะ
หมู่ข่อยบ่เคยรู้ประวัติเนาะที่แรกข่อยก็บ่กล้า
นั่นล่ะ
คือบ้าน
ซี้
เอาจนได้เถียงกันก็แป้งกินข้าวน้ำกันนี่เถียงกันจนเป็นชั่วโมงพุ่นนี่บัดนี้แป้งแล้วว่าแม่แป้งตัวคือเอาเฮาไปไล่สดคักแท้
ของอัน
มาบ่ออกอีหลีก็เจ้าก็สิบ่ปล่อยเฮาตาย จนได้เว้ากันพุ่นนี่
เอา มันก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะว่าเลขสิออกหยังเนาะ
เออ
อืม คำว่ามีผู้ค่ะเฮาก็คำว่ารู้เฮาก็คือสิบ่จนเนาะจ้ะเนาะ
บัดนี้โทรไปกัน หลานเลยโทรไปจอง ย่านมันเต็มก่อนเพราะว่ามันปู่เขาเจ้ามันมักเลขแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่มันเขายังถือผู้ละบักหลายเนาะ
เขาเจ้านับถือน้องนี่เนาะว่าจะไปบอกเขา
โอ้
เขา
เจ้าฟัง
ย
เจ้ารู้ประวัติแม่จ้ะประวัติน้องนี่
ผู้ประวัติแน่ วันนี้
เอาสรุปแล้วเขาเจ้าจ้างนางนี่เป็นเพราะหยัง จ้ะ
สมัยนั้น
จ้ะ
ว่าผู้ขับแมคโคร ผัวตายแต่ว่าเพิ่นยังว่าเขาเจ้าถือเรียกหลาย
อืมจ้ะจ้ะ จ้ะคือเฮาก็บ่รู้ความจริงเนาะว่าจั่งใดเนาะเออแต่ว่ามีนางมาสาย
นี่แหละ ว่าบ่ฮู้ความจริงก็ว่าผู้รับเหมา หนังมาสายหน้าแรง
แท้ๆ อืมจ้ะจ้ะ
ปีรุ่นดีเหมือนว่าแล้วในปีนั้นที่ปีรุ่นดียังมาสายให้
อืมจ้ะจ้ะ
นี่หั่นนั่น สายก็สายอยู่หม่องป่าอ้อยอันเฮาไปจากบ้านพวกกลุ่มมันอยู่มีป่าอ้อยเห็นบ่ไปหั่นเฮาจังเลี้ยวลงหนองมาสายเดือนนั่นพอหนังสายปั๊บ
แม่นๆจ้ะ
ล้มนี่วือมาตะหนองเลย
อ๋อจ้ะจ้ะ
วือวืมตัวหนังก็จนยุ่งขี้พุ่นล่ะ
อืมจ้ะจ้ะ
อืม
หรือว่าอีหยังเว้าขึ้นที่จริง
อืม
คนนี่คนจริงลุกมัด
แต่ว่า แห้งคัก
บ่น่าเชื่อเนาะว่าหมู่บ้านเขาเจ้านี่เขาว่าน้องกระตากนี่
เฮ้ย
เขาเจ้าสิแบบว่า เขาเจ้าสิเชื่อเลยไหมจ๊ะ
มัน แต่กี้มันเป็นหนองน่ะหนองคู่บ่ใหญ่เด้มันเป็นหนองคือไร่นาเฮานี่
จ้ะ อืม
โอ้
เป็นอันยายก็จึงฮู้จักประวัติมีแต่ผือมีแต่ปิงหลาย
อืม
คนสิเปียวผือหั่นสมัยตะพ่อตะแม่นั่นเขาเจ้าสิตากข้าวอยู่หั่น
จ้ะ
ตะพ่อตะแม่ ตั้ง เพิ่นเขาเจ้าแตกออกจากบ้านปะย่าง บ้านนางงามวัดโพยายฮู้จักอยู่เนาะวัดโพ สมัยนั้น ไฟใหม่เลยแตกมาอยู่น้ำยุงซี่ล่ะ แตกหนีจากบ้านนั่นล่ะบ้านมันเป็นพันหลังที่ไฟใหม่สมัยเฉพาะแต่แม่
อืม
มันหกมันบ่ล่ะ
จ้ะ
เฮาอยู่น้ำปลา
หกแล้วมันมีแต่ดงมันเป็นดงเด้
แต่เฮาอยู่น้ำปลาเลยยังไงรวดไฟเลยใหม่
ทางบ้านน่ะมันเป็นดงเด้ตะกี้
เมื่อมันเป็นดงบ้านโน้นสูงบ้านนางงาม
เขาเจ้าว่าท่านแปลนเนาะ
ป่ากลุ่มนี่บ่มีเด้ตะกี้อยู่หันหมด
อืม
สมัยเจ้าพ่อแต่แม่ วัดโพนี่กันผู้บ่เก่งนี่ก็อยู่บ่ได้ที่นั่นพระ
จ้ะ
กันพระผู้ใดสิมาบังคับเอาเลขเอาหยังนี่อยู่บ่ได้กันมาอยู่ธรรมชาตินี่บ่เป็นหยัง
จ้ะจ้ะ อืม
อยู่วัดโพอยู่ทางไปเที่ย
ทางออกจากบ้านโป้ไปนี่เห็นว่าสี่แยกบ้านโป้เฮาสิเลี้ยวขวานี่ตรงไปเลยมันสิมีวัดเพิ่นต้นโพใหญ่อยู่หั่น
ได้ไปเอาน้ำมนต์อยู่ได้
วัดป่าเขาเรียกที่วัดป่านะบ่จ้ะ
มันเลยมัน
คนไปเอาน้ำมนต์คักคือหยังนี่
วัดป่าต่างหากเด้ อันวัดผีน้อยที่บ้านพระโอเลยไปคุ้นคนรอบบ้านนางงามคน
อืม จ้ะ
มันสิมี
บ้านนางน้อย
ไปปานนี้ไปอีกมันสิมีวัดน้ำอีกอยู่หนอง มันมีอยู่3วัดที่บ้านนางงาม
อืม
เดี๋ยวยายบ่ได้ไป
เช่นเดียวกันนี่ละ
อืม
บ่ได้ไปจักเที่ยเดียวนี่แต่ปัดแกมาบ่ได้ไปเที่ยว
นั่นละ มันเลย มันมีประวัติมาแตะคุณล่ะ
อืมบ่น่าบ้านเขาเจ้าถึงนับถือขนาดเนาะจ้ะเนาะบ้านเพิ่นนับถือเด้
เอา นี่
นับถือแบบนี้เนาะ
นับถือ
ว่ายังไงรถ เพิ่นก็สิก็อยากได้เฮือนใหม่ล่ะหน้าฝน
จ้ะ
เห็นคือตัวเห็นนั่นล่ะคือเฮาไปเห็นนั่นล่ะเพิ่นก็อยากได้เฮือนใหม่
จ้ะ แม่นๆหนาฝนเนาะช่วงนี้มันก็หนาฝนแม่จ้ะ
ยังไงล่ะ มันก็หน้าฝนเพิ่นก็อยากได้เฮือนใหม่นั่นล่ะเพิ่นก็เลยมาให้โชคให้ชัยเฮา
อืม
แต่ว่างวดนี้นั่น80 90ไปซื้อไสก็บ่ได้
80 90
บ่ถือไปหาบ่ถือ 80 ได้อยู่80บ่ได้8บ่ได้แต่90ได้แต่9
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
งวดนี้เพิ่นก็สิให้หลายตัวเดียวกันเนาะ
98 98
เอาก็แล้ว
ตัวเดียว
99
แต่
คือเจ้า
ก็แล้วแต่กับผู้อยากซื้อก็ซื้ออืม
ดวงไผดวงมัน แนวบ่ได้ว่าให้หลายตัว
แม่นแต่
อยู่กับดวง
เพิ่นก็บอกมาจั่งซี้เนาะ
ขนาดบอกคักเขาก็ยังบ่ซื้อ
แม่นอยู่บ่
แม่นๆ
สิเว้าอีหยังอยู่นี่
หันบอกคักๆข่อยยังบ่ซื้อแม่ว่าหัน
แน่
ขนาด67คู่เดียวก็ยังบ่ซื้อนะ
แต่อยู่บ้านก็ยังถือสองคนหนึ่งหมดบ้าน
อืม
ลูกหลานไว้ซื้อ ไปว่าไว้ซื้อพันคุณพันบัดฮอดมือยังบ่ซื้อเพราะคนเนาะ
อืม
จังซั่นแล้ว
บ่ซื้ออีหลี
ดวงคนเนาะดวง
บ่แล้ว
อยู่ที่ดวงนะ
แต่เจน หลานจะถือจังหวัดนั่นบักงูลิดขางูคน
อืม46
มายามเช้ามื้อเลขออกจังซี่ว่าลิดบ้านเลขที่มันตัวใด46หลานว่าสิซื้อบักลิดไปเตียวเว้าเรื่องฝันว่ากล้วยผู้เฒ่าลากกล้วยขึ้นน้อยจากขึ้นจากตม
อืม
หลานบ่เตียว64บักรวยสิสัมภาษณ์หลานหลานยังเว้าอยู่มันนี้มึงยังมาสัมภาษณ์กูเสียเวลากูไปเฮ็ดงาน ว่าพอเลขออกมันมาเว้าให้หลานอยู่สหการนี่ ว่า แต่พอเจ้าบ่ได้เงินนำข่อยเจ้าบ่มึงยังมาเว้าเรื่องมันนี่เศร้าสุดหรอก
ไผจิรู้มันสิออกหยังเนาะเออ
ว้ายไอ้หนู
อืม
กระทานบ่เรื่องใดเนาะ
เพราะว่าเราก็ยังเว้ากันอยู่ว่า 6 67
จะมาเย็นเหนียวสัมภาษณ์เฮาไทยลงคลิปลง มิแต่ฝันว่าได้ป่า
อืมพันบ่ได้ปลา
เมื่อคืนนี่มื้อเช้านี่ก็ฝันว่าเขาเอากุ้งมาให้ข่อยบักหลายกับปลา
วางกันมื้อรุ่นบ้านนั่นเขาฝันว่าคนได้ป่าหลายหลายหั่น
ปลาผัดซอยเอาซอยแล้ว
จ้ะ
ได้ผู้ละเต็มถุง
เออบ่ได้เป็นถุงเลขเข้าแล้วติเลขเข้าแล้วติ
ผู้ละ บ้านนี้พื้ นก็ว่า อ้อถือเลขคนนี้แต่ตัวจักสิถือตัวไหนว่าซั่น
แต่กี้ถือตัวใดมันอยู่ในหันแหละเนาะมันอยู่ในหันแหละ
มันอยู่หั่นล่ะ
มันอยู่ในหันแหละ
แต่ว่าเรื่อง80 90ไงบ่ทันได้ซื้อจักบาท
บ่ซื้อเขาบ่ขายให้เดี๋ยวนี้
เพราะว่าอยู่นี่มันบ่ เขาบ่ขาย
เขาบ่ขาย
เอาแต่
มันบ่ออกแล้ว
เอาแต่ 96
มันสิบ่ออก
เอาแต่หยังก่อน 988 กับอัน39กับ31
เก้าเฮาพี่ละ 13
13เขาก็บ่ขาย
31 นั่นละ 13 31ก็ได้ไว้เบิดแล้ว
บัดนี้ก็เลย
บ่ได้จ้าอัน0990น่ะ
นั่น
เขาบ่มัก
ก็เลยเอาตั้งแต่เลข3ตัว
บางคนก็ว่ามาเอาเลขไปแล้วเอาไปเสี่ยงฝันบางคนก็ฝันได้กินเขาได้พระได้นั่นได้นี่ก็จะบอกให้ฟังไหมจ๊ะหลายๆคนก็นะ
เศร้านี่ว่า
ว่าเดียวที่ก็มา
ที่ใส่อีก
พาข้าเจ้าไปหนองกระต่ายหมู่บ้าน
เขาเจ้ามาแต่ราชบุรีมั้ยจ๊ะ
อ๋อ
เพิ่นเอาวิทยุมาให้เอาเสื้อมากระแลงมาเอาของเล่นเด็กน้อยมาไหมจ๊ะก็เลยพาเพิ่นไปไหว้พุ่นแหละ
เนี่ย
ว่าสาม
พาเพิ่นไปไหว้ศาล
โอ้ย
นี่ยายนึงก็ว่าเกี่ยว ว่าคันถืองวดนี้เกี่ยวหุ้นเพิ่นมาให้ก็ว่าจั่งซั้น
จ้ะคนหลายคน
บัดนี้เขาเจ้าเรียกว่า
อยู่
ถือบ่ถือก็ได้เอามาให้ที่ยายคันได้ว่าแล้ว
อันอยู่โซกินข้าวก็เจ้าก็ว่าอยู่ว่าทาเลขเขา คำถือก็เจ้าสีพากันเอาเงินมาจ้างอัน จ้างหมอลำเพิ่นว่า
โอ้ยอย่าเห็นแต่นั่น
พ่อหูนะคะพ่อหูงวดที่แล้วให้67ตรงๆงวดนี้ฝันว่ามีคนมาร้องบอกว่าเลขออกแล้ว6686เนี่ยน้องกระดาเริ่มแรม89ให้นะคะเพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกัน มีคนมาลองบอกว่าเลขออกแล้ว68ก็เลยแม่น้องดาก็เลยกัน89นะคะงวดที่แล้วแกโชคดีได้รับทรัพย์ไปหลายพันอยู่นะคะ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร งวดที่แล้วพ่อหูรับทรัพย์ไปหลายพันนะคะ ก็ลองซื้อดูนะคะว่าเลขก็มันตรงกับหลายๆอาจารย์ แม่น้องดาว่าน่าสนใจเลขเก็บมันหลายคู่จ้ะ ก็รัฐบาลเนาะ มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรก็ เลือกจัดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องอย่าไปเทียบกับหลายอาจารย์ มันก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะแม่น้องดาขอให้ FC 1 กันยายนนี้ขอให้ FC โชคมันมานะคะขอบคุณค่ะ